ครับวันนี้จะพามาดูการประกอบ เครื่องกรองน้ำขนาด8x44 นิ้วนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเอาครับผม ใส่ท่อกลางลงไปครับ ท่อกลางใส่ไปแล้วนะครับผม หาจุกอะไรมาอุดท่อก่อนนะครับกันสารกรองลงไป ต่อไปนะครับ หากลวยนะครับ ไอ้กลวยนี่ก็หาจากตัวนี้ใช้อะไรนะ ถังน้ำดื่ม5 ลิตรมาตัดหรือไม่งั้นถ้าไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้เราจะขอใช้เป็นกลวยสำเร็จของเราก่อนนะครับอ้าวซ้าย เอาครับผมต่อไปนะครับดูสารกรองกันก่อนนะครับ นี่คือสารกรองที่ใช้อยู่นะครับ นี่เป็นแก้วนะครับไม่ได้ใช้หินกรวดทรายเลยอ้าวทรายครับผม ครับใส่ลงไปตามสูตรของร้านเลยนะครับ มา สูตรนี้คือ ได้จากการทดลองใช้งานจริงนะครับผม ต่อไปครับเบอร์2ครับผม ว้าบลงไปครับลงไป ต่อไปครับ
30
อ้าวต่อไปครับต่อไปคือเบอร์1นะครับ ใส่ลงไป เบอร์1อีกครับเบอร์1อีก ขั้นตอนนี้เราจะใช้เบอร์1อยู่เยอะพอสมควรนะครับผม แต่ยังไม่บอกว่าใช้กี่ลิตรนี่เป็นสูตรของร้าน เบอร์1ครับใส่ลงไป เอาครับผมชั่น ต่อไปเบอร์0นะครับทีนี้เราให้ดูเบอร์0ก่อน ดูนะครับความละเอียดของเบอร์0นะครับ เนี่ยละเอียดมากละเอียดกว่าทรายถึง4เท่านะครับตัวนี้นะครับ ถึงได้กรองได้ดีกว่านะครับเบอร์นี้เอาครับใส่ครับผม ใส่ลงไปครับ เบอร์0อีกครับใส่ลงไปอีกครับ เรียบร้อย ต่อไปครับผม เอากรวยออกครับผม เอากรวยออกอย่าลืมจุกอุดครับจุกอุดต้องออกด้วยนะครับ เอาละครับเรียบร้อย ทั้งหมดที่ว่ามานี้ขั้นตอนพวกนี้นะครับคือลูกค้าไม่ต้องทำนะครับเพราะทางร้านประกอบให้เสร็จหมดแล้ว เราแพ็คอย่างนี้เลย แพ็คปิดเรียบร้อยนะครับพร้อมส่ง แล้วก็พร้อมหัว กรองนะครับอุปกรณ์แถมให้หมดเลยนะครับพอไปถึงที่ร้านหรือที่บ้านนะครับเอาเลยครับผมตอนนี้เปิดออกมาประกอบครับขั้นตอนต่อไปประกอบหัว strainer บนนะครับผม ถอด เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปกดให้ดังกึกก่อน เรียบร้อยเอาหมุนครับผมหมุนให้แน่นเอาแค่พอตึงมือครับ เอาครับพอตึงมือพอตึงมือ ยังไม่ลงครับ เอาครับผมเอาครับหมุนอีกหมุนอีก ให้ตึงมือนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปกาวครับผมกาว ก็แถมให้นะครับแถมให้เรียบร้อยกาว1กระป๋องนะครับ ทา นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับผม เสียบทางน้ำเข้านะครับ อีกทางนึงครับ ทางน้ำออกนะครับเสียบเข้าไปทากาวเสียบ นะครับแล้วก็ต่อท่อน้ำเข้าออก แค่นี้อันว่าเสร็จนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ทำการล้าง backwash ก่อนใช้งานนะครับผมตามคลิปที่เคยสาธิตมาแล้วนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม